มีคนนัดเราอยู่ที่สอนอนะ
มา
เย้
ลองขับดูเดี๋ยวซ้อน
เย้โคตร เอาไปแต่งเลยดีไหม ถามใจดูหรือว่าเป็นที่ระลึก ให้สำหรับ ลุงกำตันก่อนนะ เพราะว่าแกก็แต่งไว้แล้วคันนี้แกบอกว่าไม่เคยโดนตำรวจจับนะ
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ
ขอค้นตัวได้ไหม
อ๋อผมไม่มีอะไรผิดกฎหมายครับผม
งั้นผมขอค้นตัวนะครับเพราะว่าแถวนี้เคสเยอะมาก
โอเคได้ครับ <laughs> เห็นกูลดแรงขอค้นตัวเฉย กูอย่างชอบ feel นี้จะจัด
จะเอ๋ตัวเอง ก่อนที่จะไปสนุกกัน กด subscribe ติดตามตรงนี้ และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก Channel ChickenBrain Facebook Fanpage ChickenBrain กดไลค์ตรงนี้และกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆและสไตล์มันๆของ ChickenBrain จะมาเจอ ChickenBrain ได้ทุกวันที่เพจ ChickenBrain V2 Stream Live สด3ทุ่มเป็นต้นไป ถ้าไม่ติดภารกิจกดติดตามตรงนี้ได้เลย ถ้าคนกดติดตามทั้ง 3 ช่องทางเรียบร้อยแล้ว เราไปลุยกันต่อเลย
เป็นตำรวจเหรอ มาสอนอได้ปะ โอเค บอกเลยนะเพื่อนว่าวันนี้ ChickenBrain จะถือกำเนิด เราจะไปพาลูกรักคันใหม่ของเรานะผมนะ บอกเลยลูกรักคันใหม่เราโคตรสุดยอด เฮ้ยรถอะไรวะเนี่ย <laughs> บอกเลยนะผมเงียบกริบเลย คลิปเนี้ย เฮ้ยตื่นเต้น จะได้รถคันใหม่นั้นเพื่อนจะเป็นลูกรักของผมเลยนะคันนี้ เฮ้ยตำรวจ โอ้โหตำรวจแม่งไวจัดดูดิ แม่งแซงไปแล้วอะ บอกเลยว่าลูกรักผมน่าจะสู้ไหวอยู่นะสำหรับเจ้ารถคันเมื่อกี้ นะรถตำรวจนะผมเมื่อกี้น่าจะวิ่ง200กว่าๆ แต่ตอนนี้เราจะไปสอนอนะผมมีคนนัดเราอยู่ที่สอนอนะเพื่อเขาจะมอบลูกรักให้กับผมนะ โอเคเรามาถึงสอนอกันแล้วเพื่อน
อ๋อสวัสดีครับ
ไม่ใช่
คุณแก่ครับผมบางคนรู้ผมแก่กว่าคุณ
โอเคครับลุง
คุณกี่ปีแล้วเนี่ย
18ฮะ
อ๋อ ลุง30นะ30กว่าจะ40แล้วคือยังไงเนี่ยได้ซื้อบัตรโอนมาปะ
มันมี
มานี่เดี๋ยวไปเอารถออกมาให้ลองขับมา
โอเคครับผมอยากลองอยู่
ถูกใจหรือเปล่า มา
เย้
ลองขับดูเดี๋ยวซ้อน
เย้โคตร
โหลครับโหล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 
ว่าไงหนุ่ม
ถ้าผมไปส่งพาวหน่อย
นี่ไงข้างหลังไงครับ
ตรงไปตรงรถสีน้ำเงินแล้วเลี้ยวซ้ายน่ะตรงรูปรถสีฟ้าแล้วเลี้ยวซ้ายน่ะมันมีวงเพาอยู่
ข้างหลังครับ
กำลังหันมึงจะไปไหนเพาอยู่ตรงนี้ เออผมจัดการเอง ให้กูเจียวต่ออีกรอบปะเนี่ย
ไม่เอา
ลุง ลุงลุงท่านผม
ไอดีใช่ไหม
เอาไปขับเล่นเลยเอาไปขับลองดูแล้วกลับมาตรงนี้เออไปเลย
เอาไปลองก่อนนะ
ไอดีเหรอไอดี
โอเคฮะ โอเคเดี๋ยวไปลองดูก่อนนะผม โหยพุ่งจัดจริงกันนะ มันจะพังด้วยนะ โอเคเดี๋ยวลองทางยาวกันสักทางนะเพื่อน ไปเลเบลเลยช็อตนี้ <laughs> กูขี่พาไปเลเบลให้ไวเลยคอยดูนะ มันใกล้พังด้วยนะมันอาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพผมว่า โอ้โหอย่างแรง อันนี้คือธรรมดานะ ไปเลย ทำไมกูได้ยินเสียงตำรวจตลอดเลยวะ <laughs> ขับรถแรงแล้วมันระแวงนี่เอง เฮ้ย เฮ้ย คือเชี่ยอะไรวะน่ะ อะไรครับเนี่ยหนีตำรวจเหรอ โอ้อย่างวุ่นวายบอกเลย เมืองนี้ไปทางไหนก็เจอคนบอกเลยครับผม นี่มา ทางนี้แหละมึงเอ๋ย ปฏิเสธไม่ได้ เกียร์หกว่ะ โอ้โห ขอเลี้ยวหน่อยแล้วกันขอลองเลี้ยวหน่อย เอ๊ได้อยู่นี่นะ <laughs> ไอ้เหี้ยดิฟเล่นเฉยอะ ปะ ได้เวลาไปคืนลุงละ ยืนพื้น230นะ อันนี้คือรถมันไม่เต็มร้อยนะรถมันบาดเจ็บอยู่เห็นไหมมันจะทำให้ความเร็วลดลงนะประสิทธิภาพลดลง ดูแต่ก็ยังแรงอยู่นะ ไล่จับกันอย่างมันนะไอ้เหี้ยไปที่ไหนก็เจอบอกเลย เฮ้ยเบรกดีอยู่นะ จะตามกูไม่ได้หรอกไอ้น้อง เอ๊ะ มีล็อกมีปลดล็อกด้วยอย่างกับรถตัวเองไอ้สัส ลุงไปไหนแล้ววะ ลุงก็หายไปไหนแล้ววะ ได้เวลาเก็บเข้ากรุนะผมสำหรับเจ้าลูกรักคันแรกของผมนะผมคันนี้เลย นี่ เดี๋ยวไปจอดข้างกันเท่ๆดิ นี่โคตรเท่ ลุงลุง
อยู่ไหนเนี่ย
ลุง อ้าวสวย
เรามาทำอะไรอยู่ตรงนี้
ลุง
ว่าไง
อ้าวออกมาได้ไงอ่ะ
ลุงเป็นตำรวจมันก็ออกได้ดิ
งั้นผมเข้าไปในนั้นนะมันบั๊กอ่ะ โอเคฮะ
เขาไม่ให้คนอื่นเข้ามา
ลุงโอนให้ผมก่อนได้ไหมรถอ่ะ
ลุงเป็นพ่อค้าลุงโกงไม่ได้หรอก
ตกลงลุงเอาเท่าไหร่
โอน ก็เหมือนเดิมอ่ะพูดจริงนะรถคันนี้ไปขับดูก็ได้นะลุงจูนเองกับมือนะ
ใช่
ถามสูตรได้นะ
ดีจริงดีจริงคือเมื่อกี้ใส่เต็มอะผมก็เบรกให้หลุดโค้งอะไม่หลุดเว้ย
มันไม่หลุด
โคตรโหดอะ
คันนี้ลุงจูนเองกับมือเลย
โอนแล้วนะลุง อ้าวลุงกู ลุง
เองมีบัตรโอรสเปล่า
มีครับมีครับ
ส่งมาเลขไอ้109เดี๋ยวลุงจะไปเอาให้เขา
ครับผม
โอนมาอีก50,000อ่ะเข้ายัง
ลุงเข้ายัง
ไม่พี่กำลังจะเอาอาวุธไปให้เขาแป๊บนึง
ลุงเข้ายัง
โอเคเขาแล้วเอาบัตรมาให้ลุงในเลข109
เอาเมื่อกี้ผมให้ไปแล้วนี่
อ๋อมีแล้วเองเลขอะไร
166ครับ
เนี่ยเองลองไปเก็บดูเนี่ยปลดล็อกได้ปะลองปลดล็อกดูล็อกคันนี้มันล็อกไปแล้ว
โอเค
ใช่ปลดล็อกแล้วลองขึ้นรถดูลองไปเก็บแล้วก็เบิกดูเดี๋ยวลุงจะเอาอาวุธไปให้เขาเดี๋ยวมันเลยเวลา
อ๋อ
เก็บได้ปะ
เยส R32 ชาร์กด้วยลุง
ได้แล้วใช่ปะได้แล้วใช่ปะ
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ได้แล้วเนี่ยถ้าฝากแล้วเก็บแล้วเบิกได้คือได้แล้วโอเคแล้วอย่าให้เกมนะคันนี้ไม่เคยเกมนะ
เจอกัน <laughs> เอาทีของจริงว่ะ โอเคลุงเจอกันครับผมขอบคุณมาก
โอเคครับ
ครับผมครับ เยส บอกเลย ของจริงอ่ะอันเนี้ย อุ้ย โอเคเดี๋ยวจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะผมแล้วก็เอารถสีเขียว ไปเก็บนะผมเก็บเข้ากรุของเรา นะ
ชิคเก้นครับ
สวัสดีครับผม
ครับ พอมีสัก200ป่ะ
พี่ชายเรียกอะไร
139ครับ
พี่ชายเอาเท่าไหร่
เอา200พอครับ ตังค์ไม่พอจ่ายค่าบินครับ ครับขอบคุณครับ
โอเคพี่ชายโอ้โห บอกเลย เอาเนี้ หัวสนั่นกันหมดแน่ โคตรหล่ออะบอก ไอ้เหี้ยดีใจวะมันคือการดีใจที่แท้ทรูอะ รถคันนี้กลายเป็นของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนะผมก็ยังไม่ เอาไปแต่งแบบเป็นสีของผมนะก็ เดี๋ยว ขี่เล่นกันก่อน นะโอ้โหคันนี้มันได้กลายเป็นของผมแล้วเว้ยเพื่อนๆนี่ R32 ลูกรักคันใหม่ของเรานะผมนี่โอ้ยโอ้ย ใจเย็นใจเย็น เราอาจจะใช้โหดนิดนึงนะก็ต้องยอมรับสภาพนะผมเพราะว่าผมมันสายโหดอยู่แล้ว นะผม ไม่ต้องรอช้าไม่ต้องทนุถนอมนะผมเพราะว่าเจ้าลูกรักของเราก็คือผ่านประสบการณ์มาอย่างโชคโชนเหมือนกันนะมาอยู่กับเราก็ ทำให้เราดุไปด้วยนะผมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเหินตรงนี้ดูนะว่ามัน มีประสิทธิภาพขนาดไหน โอ้โห จัดไป เฮ้ย แข็งอยู่นะบอกเลยคันเนี้ย โคตรแข็ง นี่ ลองดู โอ้โหกิ้งง่ายไปหน่อยวะ โอเค มา ประตูเพเยอไปหนึ่งประตูนะผม เย้เปิดประทุนเลยว่ะเป็นไง นี่โอ้โห เฮ้ยเจอเพื่อนว่ะเจอเพื่อนว่ะ โคตรเห่อเลย เออจะจัด คราวนี้นะมึง เสียไปเท่าไหร่ จ่ายไปเท่าไหร่วะ2 2 4 2 5 6 2 8โอ้ย เงียบกริบ ไม่ใช่เอาปูนกับสายไฟเปล่า
เออมีเยอะไหมครับ
สายไฟ25ปูน 45 ฮะ
พี่ไปเล่นพาทัวร์เลยดิ
เอาครับเอา
ฮัลโหลพี่ชาย
ครับผม
40,000พี่ชาย42,000นะครับ
โอเคครับ เลขอะไรครับ
166ครับผมพี่ชายเลขอะไรครับผม
197ครับ
197
ครับผม มีเพชรขายบ้างไหมครับ
โอ้โหไอ้รัวๆมีครับพี่ชาย
เพชรขาว
มีครับ
มีเยอะไหม
มี97อันอะ
รวมแล้วมันเท่าไหร่อ่ะ
78,000 78,000ครับพี่ชาย
โอเคครับเอามาเลยครับ
โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ขาขึ้นขาขึ้นกูขายได้หมดทุกอย่างแล้วเนี่ย พี่ชายเดี๋ยวมันต้องเทรดทีละ50นะครับ
ครับผม โอเคครับรวมแล้วเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่น 78,000ครับผม โอเคครับ
นี่ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ชาย
โอเคครับ ครับผม
<laughs> ขายของหมดโหดออกไปได้หมดแล้วอ่ะมึงคิดดูได้มา120,000อ่ะพี่เอาหินแร่ไปขัดเพชรไหม
หินแร่เหรอ
ใช่ฮะ
แล้วมีเยอะไหมอ่ะ
ผมมีอยู่3,000กว่า
โอ้โหผมเอาด้วย
3,700เนี่ยมันแค่26,400เองครับผมพี่ชายเอาไหม
ใช่เอาดีเหมาไปเลย
ผมเอา10 กองพอครับ
ใช่ใช่พี่ชาย8,000ผมจะคิดอะไรเยอะวะเนี่ย
<laughs> มาเลย ตั้งเข้าไหมครับ
เข้าแล้วครับผมขอบคุณมากครับพี่ชาย
ครับ
เหรียญโคตรสวยพี่ชายเอาไหม
มีอันนี้ไหมอุกกาบาต
อุกกาบาตของดีจัดเลยกูเป็นคุณอุกกาบาตแหละ
โยโรอุกกาบาตมีไหม
ไม่มีเลยครับพี่ชาย
ครับ
โอเคครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอาทองในตัวไปขายร้านก่อน มา จะเอาทองไปขายแล้วก็เราก็ไป ขุดอุกกาบาตกันดีกว่าเอามาขายนะผมเพราะว่าตอนนี้คนต้องการเยอะมาก บอกเลยว่าคนต้องการเยอะจริงอุกกาบาตนะผม แล้วก็หินด้วย หินแร่นี่แบบสุดยอด ทำให้คนรวยมานักต่อนักแล้วนะผมต้องอดทนขุดนะ ไม่มีอะไรจะพูดด้วยมันตื้นตันตื้นตันโอ้โห ในที่สุดเราก็ได้ขับ R32 รถอันดับต้นๆของเซิร์ฟนะ แล้วประเด็นคือจูนแล้วด้วยคือแต่งเต็มจัดตอนนี้ คือเราไปอุ้ย <laughs> โอ้โหแรงจัดจน ล่วงแมปกันเลยทีเดียว เอาไม่ คลิปนี้จะ เอาไปแต่งเลยดีไหม ถามใจดูหรือว่าเป็นที่ระลึก ให้สำหรับ ลุงกำตันก่อนนะเพราะว่าแกก็แต่งไว้แล้วคันนี้แกบอกว่าไม่เคยโดนตำรวจจับนะจนแกกลายเป็นตำรวจซะเองนะผม บอกเลย ว่าแรงแค่ไหนแบบมากลายเป็นตำรวจซะเองเพื่อแบบลองไล่ล่าดูนะว่า มันโหดจริงหรือเปล่านะผมโอเคก็ขายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าเซิร์ฟเนี้ยเหล็กทองทองแดงไร้ประโยชน์มาก พาเพอขึ้นรถแรง เดี๋ยวเราแต่งแบบหล่อๆสำหรับเราเลยวะ
เหรอครับ
สวัสดีครับ
ขอค้นตัวได้ไหม
อ๋อผมไม่มีอะไรผิดกฎหมายครับผม
งั้นผมขอค้นตัวนะครับเพราะว่าแถวนี้เคสเยอะมาก
โอเคได้ครับ
เดี๋ยวนะครับ
จะมาค้นตัวกูอีกสัส
ขอบคุณครับ
โอเคครับ ไอ้เหี้ยทำกูโลกเลยทีเดียว <laughs> เห็นกูรถแรงขอค้นตัวเฉยกูอย่างชอบ feel นี้จะจัด เห็นกูรถแรงขอค้นตัวเลย บอกเลย ChickenBrain นะ จะโคตรมาในเมืองนี้ Shark Chicken จำเอาไว้นะผมเออโคตรเท่ เดี๋ยวเอาไว้สัก2 part 3 part หน้านะผม คือก็จะไปลองทำงานดำให้ดูนะ อาจจะหนีตำรวจนะผมนะแต่ผมก็หนีไม่ได้โหดมากขนาดนั้นหรอก ยังไม่ซ่อมรถเลยนี่หว่า โอเคเดี๋ยวขอลองซ่อมรถดูก่อนนะ ประสิทธิภาพเต็มที่ของเจ้า R32 ของเรามันจะประสิทธิภาพแค่ไหนถ้าเกิดว่าเราซ่อมนะ คือเอาง่ายๆบอกเลยว่าเครื่องพวกทำเหมือนมากจริง ลองไปดูได้ นี่ไงกระจกกูไม่เอาแล้วโหดร้ายกับรถนิดนึงนะ โอเคไป เพื่อความโฉดของเรา นี่บอกเลยว่าหลอดเต็มแล้วโคตรแรงบอกเลยนะ โอ้โหดูดิ วิ่งไหลๆอ่ะ โอ้โห240เป็นไงโอ้โห โอ้โหลงเนิน180ครับอือหือ ซัดขนาดนี้ จะแรงขนาดไหน โอ้โห ตำรวจก็ตำรวจเถอะช็อตเนี้ยผมว่า โอเคโอ้โหดูดิ เร่งสุดมันยังเดียวทันอ่ะคิดเอา อือหือคนมาขุดโคตรเยอะ คนขุดเยอะจัดว่ะ นี่ได้รถใหม่มาเฮอจัดก็ขุดกันไปนะผม ปาก ปาก นี่มันจะได้มาเห็นไหม แต่ยากอยู่นะ มันจะได้หินขัดมาด้วย อันเนี้ย ถ้าเราเต็ม 120 อันน่ะ จะได้ อุกกาบาตน่าจะประมาณ 25 อันนะผม ก็ขุดไปยับยับอะ ไปเรื่อยอะ อย่างหล่อเท่ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนขุดเต็มรอบหนึ่งกันเลยแล้วกันนะ โอเคเพื่อนมา เราเหลืออันสุดท้ายเดี๋ยวเรามาขุดกันเลยนะผมนี่ อันนี้คือน้ำพักน้ำแรงนะผมที่ เก็บเงินนะ ทำงานโรงงานมานะผมนะ นี่คือน้ำพักน้ำแรงเลยนะผมนะเพื่อนๆ โอ้โห ไอ้อย่างเท่บอกเลยคันนี้ โอเค เราก็เก็บกันครบแล้วนะเพื่อนๆได้อุกกาบาตมา 15 อัน ได้หินแร่มาใส่ได้ 40 โลนะผม ก็ใส่ได้ เต็มอัตรากันเลยก็คือ 120 นะผมนะ รถใส่ได้ 40 โลก็ถือว่าเยอะแล้วนะผม บวกกับการที่เจ้าคันนี้มันแรงมากด้วยนะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาอุกกาบาตไปเก็บกับ หินแร่ไปเก็บกันก่อนนะผม เดี๋ยวเราค่อยขายกันทีหลังนะผมให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ อยากได้นะผมนะ อันนี้อาจจะมาไม่นานนะผม แต่คือมาแล้วจัดเต็มเอารถมาเลย บอกเลยว่าอันเนี้ย 900 OC นะเพื่อน บวกกับเงิน 50,000 IC บอกเลยว่าแรงมากคันเนี้ย แล้วเบรกดีจัดเลย ดูเดี๋ยวเร่งให้ดู เดี๋ยวไปเลเบลนะผม เมืองเนี้ย บอกเลยว่ารถตำรวจอะได้ปลายนะผมแรง 300 แต่ยืนพื้นของตำรวจไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ นะผมบอกเลยว่าถ้าตำรวจมาสู้กับรถดีๆในเมืองนี้นะ คือต้นน่ะสู้ไม่ได้แน่นอนนะผมแรงต้นคือ พวกเราอะกินขาดแน่นอนนะสำหรับ การบวกกับตำรวจหรือว่าหนีตำรวจนะผมหนีการจับกุมนะ สู้ได้แน่นอนนะ สำหรับ R32 นี่ผมว่าก็ น่าจะหินสำหรับตำรวจอยู่นะ โอเคครับผม part นี้ก็จะประมาณนี้นะผม สำหรับการไปซื้อ R32 นะ นี่ โอเค เดี๋ยวผม จะพาไป จบคลิปจบ part นี้กันนะผมในที่ AFK Zone นะผม หรือว่าที่เขาเรียกกันว่ามิติ AFK นะ จริงๆอ่ะผมอยากจะ แต่งใหม่นะภายนอกอ่ะ แต่เอาคลิปนี้ไว้เป็นแบบ ที่ระลึก กับ ลุงกำตันนะผมนะ โอเคครับผมก็สำหรับ part นี้ก็ขอตัวเอาไว้เท่านี้กันก่อนแล้วกันนะผมนะเจอกันใหม่ part หน้านะผมนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะผมช่อง ChickenBrain นะผม ฝากติดตามทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook กันด้วยนะผมนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยวผมจะเข้าไปสู่มิติ AFK Zone แล้วนะผมนะ เอารถไปเก็บก่อน นี่โคตรหล่อเท่